ก่อนนะ ให้สักสามให้สักสองพันพอนะปีนี้นะลดลงปีที่แล้วให้เอาให้สามพันนี้ไม่ไหว เดี๋ยวผมจ่ายเยอะ เอาเป็นว่าใครสอบได้แค่หนึ่งสองได้ซีกเดียวได้ครึ่งเดียววิชาใดวิชาหนึ่งรับไปสองพัน แต่ถ้าได้ทั้งหมดเลยนะครับ ได้ประโยคหนึ่งสองยก ยกทุกวิชา ถวายไปเลยห้าพันประโยคสามก็เหมือนกันนะครับถวายเลยองค์ละห้าพันห้าพัน ใครจะท้าผมก็นิมนต์เลยนะครับจากนี้ไปท่องให้ขมีขมันเลยเอาประโยคหนึ่งสองเอาแค่ไวยากรณ์ให้ได้อย่างมารับเปิดสองพันอย่างน้อยท่านก็ได้แล้วค่าเทอมใช่ไหม ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากนะครับวันนี้ก็น่าจะ เพียงเท่านี้นะครับมาพบปะพูดคุยกันนะครับถือโอกาสเปิดโครงการอบรมบาลีก่อนสอบของสาขาวิชาพระพุทธศาสนาวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ขอให้ทุกท่านได้ แต่คน มีมีมีจะถ่ายรูปหลังจากถ่ายรูปเสร็จนะครับ
แต่ต้องต้องก่อน แต่ว่าพระคุณเจ้า
สองสองสองสาม